ครับสวัสดีและขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะครับในการที่เราจะใช้ชีวิตทุกวัน แล้วก็ได้สัมผัสกับพระเจ้าได้เพิ่มเติมเสริมกำลังเรี่ยวแรงนะครับนอกจากที่ เราจะดำเนินชีวิตประจำวัน ในการทำมาหากิน ในการดูแลครอบครัวในการทำธุรกิจแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมเพราะว่าจะช่วยให้เราเองมีความเชื่อไปอย่างตลอดรอดฝั่งนะครับก็คือการที่เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับพี่น้องทุกวันพฤหัสบดี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เราจะเข้ามาเพื่อ เสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะครับซึ่ง ถ้าผมย้ำเสมอว่าถ้าจิตวิญญาณแข็งแรงนะครับถ้าชีวิตภายในแข็งแรงก็จะส่งผลมาถึงชีวิตภายนอกด้วยนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับ อยากนำพี่น้อง ได้มีโอกาสร้องเพลงหนึ่ง เพลงนี้บอกว่า ทุกครั้งที่เราเข้ามาหาพระเจ้า ทุกครั้งที่เราเข้ามาภาวนา ร้องทูลต่อพระองค์ เราได้ยินเสียงของพระองค์ เป็นเสียงแห่งการเรียกเป็นเสียงแห่งการหนุนใจ เป็นเสียงแห่งการ ชูกำลังเป็นเสียงแห่งความหวัง และในค่ำคืนวันนี้ ให้เราเข้ามาหาพระองค์และฟังเสียงของพระองค์ด้วยกัน ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัวหมดใจ หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่างหมดใจ หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนนี้ฉันถวายตัว บอกฉัน เบื้องบนนี้ฉันถวายตัว บอกฉันเบื้องบนนี้ฉันถวายตัว ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายขอเข้ามา สรรเสริญพระองค์และถวายชีวิตของเรากับพระองค์ตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์ ขอมอบชีวิตของเราทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับพี่น้อง เมื่อเราตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้านะครับเราจะพบการทรงนำในชีวิตของเราหลายๆสิ่งนะครับจะเปลี่ยนไปและเราจะเห็น น้ำพระทัยของพระเจ้าค่อยๆที่จะ ชัดเจนขึ้นในชีวิตของเรานะครับสำคัญคือ ยืนหยัดและเดินต่อไปกับ การติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอมอบเวลาต่อไปให้กับผู้ดำเนินรายการครับ